สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่หน้าบริเวณพระบรมรูปทรงม้า ถนนศรีอยุธยากรุงเทพมหานครครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเราดูเส้นทางชมเส้นทางภายในกรุงเทพกันครับ ตรงนี้เป็นถนนศรีอยุธยา ด้านขวามือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับ เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ข้างหน้าสี่แยกครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนพระรามที่ห้าครับ มุ่งหน้าตรงไปจนถึงแยกราชวิถีตัดกับถนนราชวิถีครับ ด้านขวามือสวนจิตรลดาครับ พระตำหนักจิตรลดารโหฐานขวามือ ข้างหน้าแยกราชวิถีครับ ถนนราชวิถีเลี้ยวขวาไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลี้ยวซ้ายไปสะพานซังฮีครับ เราเลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนราชวิถีครับ มุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ข้างหน้าแยกการเรือนครับ เราขับตรงไป ด้านซ้ายมือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซ้ายมือครับ ข้างหน้าแยกสังฮีตัดกับถนนสามเสนครับ เราขับตรงไป ไปถนนขาวไปแยกวชิระไปกับรถใต้สะพานครับ บางพลัดขับตรงไปครับ เราขับตรงไปขึ้นสะพานกรุงธน หรือสะพานสังฮีครับ ขึ้นสะพานกรุงธนหรือสะพานสังฮีครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครไปฝั่งธนบุรี ข้างหน้าแยกบางพลัดเลี้ยวซ้ายไปพระปิ่นเกล้าเลี้ยวขวาไปสะพานพระรามเจ็ดตรงไปตลิ่งชันไปนครปฐมครับ เราขับตรงไปครับ ขับตรงไปขึ้นสะพานลอยข้ามแยกบางพลัดครับ ลงสะพานเข้าสู่ถนนสิรินธรหรือทางหลวงหมายเลข สามร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ มุ่งหน้าตรงยาวไปครับผ่าน ตั้งหัวเสงเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีครับ เป็นการเชื่อมกันระหว่างถนนสิรินธรกับถนนบรมราชชนนีครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือที่เห็นตึกใหญ่ๆครับ ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสง ไปพระปิ่นเกล้าเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ ไปนครปฐมตรงไป เราขับตรงไปครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลข สามร้อยสามสิบแปด ครับ มุ่งหน้าตรงไปครับ ถนนเส้นนี้ไปสิ้นสุดเชื่อมต่อกับถนนเพชรเกษมที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ ถนนเส้นนี้ผ่านถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง สายสอง สายสาม สายสี่ สายห้า สายหก สายเจ็ดครับ ผ่านหมดครับถนนบรมราชชนนี ไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนรัตนาธิเบศร์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปจังหวัดนครปฐมตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราใช้ช่องกลางครับ ช่องขวาสุดเป็นช่องกลับรถครับ ขึ้นสะพานกลับรถ ช่องซ้ายช่องกลางตรงไปครับ ไปจังหวัดนครปฐมได้ ไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ตรงไปครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เราเลี้ยวซ้ายก่อนก่อนที่จะถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ครับ เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ถนนเส้นนี้ไปสิ้นสุดที่ถนนเพชรเกษมที่บางแคครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ